สวัสดีครับผมอาจารย์เลวีกรยาวันนี้ขอเสนอชุดชุด gift set ครบทั้งสามอย่างนะครับพี่น้องที่สนใจ เอาไปจำหน่ายนะครับก็สามารถเลือกครบเซตได้เลยครับไม่ว่าจะเป็นลังนะครับ แปรงสีฟันนะครับหนึ่งลัง ลังสบู่หนึ่งลังลังยาสีฟันหนึ่งลังนะครับประกอบด้วยนะครับหนึ่งลังนะครับก็ประกอบด้วยแปรงสีฟันนะครับมีทั้งแบบแข็งแบบนุ่มนะแบบแข็งแบบนุ่มแบบปานกลางแบบ นุ่มพิเศษนะครับชนิดนะครับ ให้เลือกนะครับเจ็ดแบบนะครับเรามีเจ็ดแบบเจ็ดลายนะครับที่ที่จะนำมาเสนอและพร้อมจำหน่ายอยู่ใน แปรงสีฟันชุด gift set นี้เลยนะครับพี่น้องครับแปรงแนะนำคือแปรง charcoal นะครับขจัดคราบชากาแฟบุหรี่คราบหินปูนครับลังละ สองพัน บาทนะครับมีทั้งหมดยี่สิบสี่โหลครับหนึ่งโหลคือหนึ่งแพ็คนะครับเอาไปขายได้นะครับด้ามละสิบห้าบาทมูลค่าหนึ่งลังนี้ สี่พัน กว่าบาทนะครับ สี่พัน กว่าบาทพี่น้องสั่งลังละ สองพัน บาทครับสำหรับสบู่ครับสบู่สมุนไพรอาบน้ำนะครับสบู่สมุนไพรเรามีหกกลิ่นนะครับไม่ว่าจะเป็น สบู่น้ำนมข้าวนะครับสบู่มะขามนะครับสบู่มะขาม สบู่ส้มครับสบู่ส้มสบู่ มังคุดนะครับสบู่มังคุดสบู่ขมิ้นและสบู่มะละกอนะนี่คือสบู่อาบน้ำเราขายกันก้อนละ ยี่สิบห้าบาทครับก้อนละยี่สิบห้าบาทนะครับแต่ลังนี้มีทั้งหมด มีทั้งหมดยี่สิบแพ็คแพ็คละเจ็ดก้อนนะครับแพ็คละเจ็ดก้อนนะครับมีทั้งหมดยี่สิบแพ็คแพ็คละเจ็ดก้อนครับ มีหกกลิ่นนะครับมีหกกลิ่นพี่น้องนะครับเอาไปขายได้ใน ราคาก้อนละยี่สิบห้าบาทนะครับหนึ่งลังนี้มี มูลค่าส่งเราส่งให้ หนึ่งพันห้าร้อย บาท หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะมันจะตกก้อนละสิบบาทก้อนละสิบบาทนะครับส่วนแปรงสีฟันเนี่ยหนึ่งลังยี่ ยี่สิบสี่แพ็คนะครับลังละ สองพัน นะครับก็จะตก ตกด้ามละหกบาทเก้าสิบสี่สตางค์นี่ต้นทุนนะหกบาทเก้าสิบสี่สตางค์ต่อด้ามนี่ต้นทุนสิบบาทต่อก้อนนะครับส่วนยาสีฟันดีเดนยาสีฟันสมุนไพรครับมีทั้งหมดร้อยหลอดครับมีทั้งหมดร้อยหลอดอยู่ในนี้นะครับแพ็คมาอย่างดีนะครับแพ็คมาอย่างดีหนึ่งร้อยหลอดอยู่นี้ครับ หนึ่งร้อยหลอดนะครับลังหนึ่งมีหนึ่งร้อยหลอด ขายส่งนะครับลังละ ลังละ สองพัน บาทตกหลอดละยี่สิบบาทพี่น้องเอาไปขายสามสิบห้าบาทนะครับยาสีฟันขนาดหนึ่งร้อยกรัมนะครับหนึ่งร้อยกรัมนะครับยาสีฟันดีเดนนะครับนะสามหลอดร้อยขายได้ครับเพราะท้องตลาดเขาขายหลอดละเก้าสิบเก้าบาทนะหนึ่งแถมหนึ่งนะครับนะละเก้าสิบเก้าบาทแต่เราขายปลีกได้เลยครับหลอดละสามสิบห้าบาทนะครับรับมาเป็นลังนะครับลังละ สองพัน นี้นะครับมีหนึ่งร้อยหลอดต้นทุนอยู่หลอดละยี่สิบบาทครับต้นทุนหลอดยี่สิบบาทครับสบู่ต้นทุนสิบบาทครับแปรงสีฟันต้นทุนหลอดละไอ้แปรงด้ามละ หกบาทเก้าสิบสี่สตางค์ ชุด gift set นี้ครับทั้งแปรงหนึ่งลังสองพันนะครับ ยาสีฟันสองพันนะ สบู่พันห้ารวมเป็นเท่าไหร่ครับสองสองเป็นสี่เป็นห้าเป็นห้า ห้าพันห้าพันห้าร้อยบาทห้าพันห้าร้อยบาทครับห้าพันห้าร้อยบาทพี่น้องได้ชุด gift set ทั้งหมดยังไม่รวมค่าขนส่งนะครับ ขนส่งก็ลังละสองสองร้อยบาทสองร้อยบาทติดต่อเข้ามาได้นะครับพร้อมส่งพร้อมจำหน่ายสินค้ามีพร้อมส่งพร้อมจำหน่ายนะครับพี่น้องสามารถเอาไปทำตลาดได้เอาไปจำหน่ายให้พี่น้องเพื่อนสมาชิกเพื่อนที่รู้จักได้สร้างกำไรสร้างธุรกิจสร้างตัวตนให้เรามีธุรกิจมีร้านค้ามีสินค้าจำเป็นต้องใช้ในชีวิตประจำวันไม่ว่าจะแปรงสีฟันสบู่ยาสีฟันเป็นสินค้าจำเป็นต้องใช้อยู่แล้วทุกคนต้องใช้เพียงแค่เปลี่ยนที่จ่ายย้ายซื้อมาซื้อกับพี่น้องพี่น้องก็จะสร้างรายได้สร้างธุรกิจให้กับพี่น้องได้ฝากกันไว้ครับส่งต่อคลิปนี้ออกไปนะครับติดต่อเข้ามาหาผมได้อาจารย์เลวีนะครับโครงการยาจะส่งให้กับพี่น้องโดยตรงนะครับก็ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านครับพระเจ้าอวยพรครับสวัสดีครับ